สัมผัสวิวทะเลสาบที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนอยู่ต่างจังหวัด แต่เชื่อไหมคะทุกคนว่าที่นี่คือกรุงเทพแถมยังอยู่ใกล้กับทางด่วนด้วยนะ กับโครงการ Mantana Lake Watcharapol ตัวโครงการนะคะเข้าออกด้วยระบบ Access Card ที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับ Facility ขนาดใหญ่ ซึ่งตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ เดินตรงเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะพบกับโซน Co-working Space ค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำและวิวทะเลสาบกว้างๆแบบนี้เลย ด้านนอกนะคะก็จะมีระเบียงที่สามารถเดินเชื่อมไปกับห้องฟิตเนสได้ ภายในห้องฟิตเนสเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้อย่างครบครันค่ะสระว่ายน้ำแบ่งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ไว้ให้อย่างชัดเจน ทางเดินเชื่อมนะคะ ก็จะเชื่อมไปยังห้องเด็กเล่น ถัดมาก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องซาวน่าไว้ให้ลูกบ้านอีกด้วยค่ะ และถ้าเดินออกมาจากคลับเฮาส์นะคะ เราก็จะเจอกับวิวทะเลสาบกว้างๆแบบนี้เลย สามารถมาเดินรับลมตอนเย็นนะคะ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งเนื้อที่ตรงนี้นะคะ มีเนื้อที่ราวๆกว่า 50 ไร่เลย ภายในโครงการนะคะเขาก็มีหลากหลายโซนมาก อย่างโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือ Charming Zone ค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็น Type Cistern ค่ะ มีเนื้อที่ขนาด 62 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 186 ตารางเมตร มาพร้อมกับฟังก์ชันบ้านแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตัวบ้านค่ะมาในโทนสีเทาอมเขียวค่ะ อาจจะดูไม่คุ้นตากันใช่ไหมคะ พื้นลงจอดนะคะ ก็ slope ลงถอยรถเข้าออกได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะ เข้ามาทางโซนด้านในนะคะ ก็จะพบกับโซน living area ตรงนี้ค่ะ ที่เขาแบ่งสัดส่วนกันมาอย่างชัดเจนเลย บอกเลยว่าตรงนี้นะคะ เรายังคงสโลแกนเดิมค่ะ เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่หมด กระเบื้องนะคะ เราใช้เป็นของแบรนด์แกรนิโตค่ะ ขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถจัดวางโซฟาขนาด 5-6 ที่นั่งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ มาทางโซนรับประทานอาหารนะคะ เราก็สามารถจัดตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร 3-4 ที่นั่งหรือมากกว่านั้นได้ค่ะ และอย่างโซนที่น้องไม้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จัดฟังก์ชันมาให้เป็นห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องที่เราสามารถกั้นประตูนะคะ ออกแยกจากส่วนอื่นๆได้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีประตูกระจกบานสไลด์นะคะ ที่สามารถเดินออกไปเชื่อมกับสวนบริเวณรอบบ้านได้ด้วยค่ะ และมาในโซนห้องครัวนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆเลย ตรงเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เราก็ได้มีการปูให้ใหม่โดยใช้เป็นกระเบื้องโทนสีครีมค่ะ ระบบน้ำประปานะคะ ติดตั้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ หมดปัญหาหายห่วงเรื่องกลิ่นค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างระบายอากาศถึง 2 บานค่ะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีประตูนะคะที่สามารถเชื่อมไปกับลานซักล้างหลังบ้านตรงนี้ได้ด้วยค่ะ มาในส่วนของห้องสุดท้ายของชั้นที่1นะคะก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะห้องนี้นะคะเราก็ได้เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่และสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะกระเบื้องใช้เป็นโทนสีขาวครีมค่ะสุขภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าฝักบัวกระจกหรือโถสุขภัณฑ์นะคะบอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่หมดไม่มีของเดิมเลยค่ะและในส่วนของบันไดนะคะเราก็มีห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วยตัวบันไดนะคะเราก็ได้ขัดไม้ทำสีไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตรงชานพักตรงนี้นะคะก็มีช่องรับแสงจากธรรมชาติค่ะขึ้นมาตรงชั้น2นะคะก็จะมีพื้นที่กว้างๆตรงนี้นะคะได้มุมพักผ่อนภายในบ้านเพิ่มอีก1มุมค่ะและยังมีประตูกระจกบานสไลด์นะคะที่สามารถเดินเชื่อมออกไปกับระเบียงหน้าบ้านได้ค่ะพื้นของชั้นที่2นะคะเราก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่เป็นของ SPC ค่ะห้องนอนแรกที่น้องไมค์พาเข้ามาชมนะคะก็คือห้องนอน Master Bedroom ค่ะบอกเลยว่ามาในโทนสีขาวแล้วก็มีขนาดเนื้อที่ใหญ่มากค่ะอยู่ที่21 ตารางเมตรเลยค่ะอย่างพื้นที่ตรงนี้ที่น้องไมค์ยืนอยู่นะคะสามารถวางเตียง king size ได้อย่างสบายๆพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเลยค่ะและตรงนี้นะคะก็มีการแบ่งสัดส่วนฟังก์ชันมาอย่างชัดเจนค่ะสามารถทำเป็นโซน walk-in closet ได้เลยลูกค้าสามารถ built in ได้ตามความต้องการค่ะอยู่ติดกับห้องน้ำนะคะที่อยู่ภายในตัวค่ะก็คือห้องน้ำเนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเช่นเคยค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องการอับชื้นเลยเพราะว่ามีหน้าต่างที่ระบายอากาศด้วยนะคะและเราติดตั้งระบบ rain shower ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะคะก็อยู่ทางโซนหลังบ้านค่ะจะมีขนาดพื้นที่รองลงมาจากห้อง Master Bedroom ค่ะจะมีขนาดเนื้อที่ 14 ตารางเมตรและ 10 ตารางเมตรค่ะแต่ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างครบครันได้ตามความต้องการเลยค่ะ และในส่วนของห้องสุดท้ายนะคะก็คือห้องน้ำกลางชั้นที่ 2 ค่ะซึ่งจะอยู่ระหว่างห้องนอนที่ 2 และก็ห้องนอนที่ 3 ค่ะห้องน้ำนะคะเราก็ได้ทำการปูกระเบื้องแล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะจะมีประตูกระจกสไลด์บานกั้นอย่างนี้นะคะที่แบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้อย่างชัดเจนค่ะพร้อมกับติดตั้งระบบ rain shower ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในโครงการนี้เรายังมีบ้านอีก2หลังค่ะซึ่งหลังนี้นะคะจะเป็น type เดียวกับหลังแรกที่น้องไม้พาไปชมนะคะคือ type Citron ค่ะตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าค่ะมีเนื้อที่อยู่ที่72 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่200 ตารางเมตรเป็นฟังก์ชันบ้านแบบ3ห้องนอน3ห้องน้ำและ2ที่จอดรถค่ะแต่ความพิเศษที่แตกต่างของบ้านหลังนี้นะคะก็คือจะมีห้องอเนกประสงค์และห้องน้ำอยู่ทางโซนด้านข้างบ้านด้วยค่ะและหลังนี้นะคะมาในโทนสีครีมขาวนั่นเองค่ะและหลังนี้นะคะจะอยู่ในเฟสที่ 2 ของโครงการค่ะจะเป็นแบบบ้าน type วอลนัทค่ะซึ่งหลังนี้มีเนื้อที่ 54.4 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 136 ตารางเมตรฟังก์ชันบ้านแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนการ renovate รับรองเลยว่าสวยแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ Mantana Lake Watcharapol ที่สามารถเข้าออกได้ถึง 2 ทางค่ะทางเส้นสุขาภิบาล 5 และเส้นสายไหม 56 นะคะ บอกเลยนะคะว่าบ้านเดี่ยวราคาพิเศษแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ และถ้าใครนะคะสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ค่ะ กับรีวิวบ้าน by Capital Asset สวัสดีค่ะ